ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะครับ ต้องบอกเลยว่าอร่อยเหาะเลยนะครับ ชุดโครงการ 3 เมื่อวานนี้แตกแบบอร่อยเหาะแตกแบบเต็มๆแตกแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวและสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นกลุ่มครอบครัวเดียวกันนะครับ ไปที่หน้าช่องได้เลย ช่องทางการเข้ากลุ่มครอบครัวจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อวานนี้ให้ไปทั้งหมด 6 ตัวครับ มีชุดเต็ง 3 ตัว แล้วก็ชุดโครงการ 3 อีก 1 ใบนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยเลยครับ อร่อยเลย มีตัวเต็งตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ที่หลุดรอดการจับกุมไปก็จะเป็นทางด้านของ เดนมาร์กนะครับ ที่เกมไปนะครับ เมื่อวานนี้ต่อเยอะแต่ว่ายิงไม่ถึงนะครับโอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับ เมื่อวานนี้แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เมื่อวานนี้ให้ไปทั้งหมด 6 ตัว เข้าไปทั้งหมด 5 ตัวก็ถือว่าอร่อย ยังไงก็อร่อยแน่นอนครับ เมื่อวานนี้และวันนี้นะครับ ผมหยิบยกมา 1 คู่ก็จะเป็นทางด้านของคอนน่า QN นะครับ เจอทางด้านของบาร่าทาวนะครับ เลทเปิดมาในวันนี้ 0.75 ช่วงตัวนะครับ ทางฝั่งของหน้าบ้านต้องบอกเลยว่าฟอร์มค่อนข้างดีดีแบบถึงดีมากเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับ ส่วนทางบาร่าทาวนะครับ ก็ 5 นัดหลังสุดของเขานะครับ หลังจากที่เขามาเยือนก็ต้องบอกเลยว่าผลงานไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ก็แพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอไป 2 นะครับ ในวันนี้เลทเปิดมาแบบนี้ ให้อิงทางฝั่งของหน้าบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับคอนน่า QN นะครับ ผมรับประกันได้เลยว่า 1 เม็ดมีแน่นอนหาที่เม็ด 2 ได้เลยบาร่าทาวเคยเป็นทีมเก่งนะครับ แต่ในวันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีต้องอยู่ทางฝั่งของหน้าบ้านไปก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์สำหรับผมในวันนี้ขอบคุณมาก